Hola, buenos días. Aquí estamos en... Uy, eh, un momento, un momento, no, no, no. Okay. Hello, everyone. Here we are at Con... Oh, oh, wait, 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 wait. Wait a moment. Wait. โอเคหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคตรงนี้โอเคตรงนี้โอเคโอเคสวัสดีครับทุกคน คุณมีชีวิตกี่ชีวิต โอ้โหยการทำแปลกๆอะไรเนี่ย คุณคิดว่ามีแค่หนึ่งชีวิตใช่ไหม แล้วถ้าผมบอกว่าคุณมีชีวิตหลายชีวิตได้เหรอคุณคิดว่าคิดว่ายังไง คร่าวๆคุณมีสามช่วงชีวิตวัยเด็กวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ เมื่อคุณเกิด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องเลือกอะไรแค่มีแค่มีความสุขไปวันๆฟังดูดีนะ ไม่ตันไม่ตันไรคุณโตขึ้นเรื่อยๆน่าสงสารและต้องไปโรงเรียนมัธยมและมหาวิทยาลัยและต้องเลือกคณะที่พ่อแม่ชอบหรือคณะที่เป็นที่นิยม และอันนี้คือ ช่วงชีวิตที่สอง มาดูช่วงชีวิตที่สาม คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณต้องเลือกงานดีๆเพื่อที่จะมีบ้านดีๆรถแพงๆครอบครัวในฝัน และทำงานจนเกษียณ และก็ได้มีความสุขกับร่างแก่ๆโชคดีนะเจอกันที่สวรรค์ แต่ว่าเดี๋ยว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 ไม่ต้องเครียดผมมาที่นี่เพื่อโชว์ต่างอื่นให้คุณเห็น อันนี้เป็นความลับนะ ห้ามบอกใคร อันนี้ผมเรียกมันว่าการเดินทางผมประสบการณ์ โอ้โห การเดินทางของประสบการณ์คืออะไร อันนี้คือ ใช้ชีวิตการใช้ชีวิตผ่านประสบการณ์มาเอ่อประสบการณ์หลากหลาย โอเค มาดูกะมาดูชีวิตของเด็กผู้ชายชื่อคาร์ลอสกัน อันนี้คือคาร์ลอสเวลาอายุสิบแปดปี เขาไม่อยากไปมหาวิทยาลัยเพราะไม่มีอะไรที่นั่นที่เขาชอบแต่เขา เลือกที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะเขาชอบเรียนภาษา เขาเรียนอยู่สี่ปีและไปญี่ปุ่นทุกปี จนพูดและเขียนเหมือนคนญี่ปุ่น โอ้โห สุดยอดนะ แม่ของคาร์ลอสไม่คิดแบบนั้น แม่บอกว่าเขาต้องเรียนมัธยมและมหาวิทยาลัย ถ้าคาร์ลอสอยากอยู่กับแม่ เขาต้องทำตามทำตามกฎของแม่โหยหลังจากที่คิดดีแล้ว คาร์ลอสเลยหนีออกจากบ้านกับความกลัว โอ้โห อันนี้ความแรกที่สำคัญของเขา สิ่งแรกผมต้องการเงินเพื่อเพื่อดูแลดูแลตัวเอง ผมทำงานตรงกลางวันและเรียนตรงกลางคืน เขาเรียนรู้ว่าเขาไม่ต้องการอะไรมากเพื่อการอยู่รอด แค่มีที่นอนและอาหาร ด้วยความคิดนี้การเดินทางของประสบการณ์ได้เริ่มขึ้น โลกเริ่มเปิดกว้าง ยิ่งมากประสบการณ์ ยิ่งมากความมั่นใจ จากนั้นคาร์ลอสมาเที่ยวเอเชีย คนเดียว เป็นเวลาสี่เดือน เขาเรียนรู้ว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นคนดี และชอบช่วยเหลือ เวลาเขากลับมาจากเอเชีย เขาคิดถึงแค่การหาประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ที่เขาเรียกมันว่าชีวิตจำลอง มาดูกันมีอะไรบ้าง ชีวิตจำลองที่หนึ่ง คาร์ลอสใช้ชีวิตแบบนักมวยไทยที่โคราช เขาอยากแบ่งปันประสบการณ์นี้ และพาฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย และเรียนเรียนมวยไทยทำให้เขามีเงินเพื่อหาประสบการณ์อื่นๆ ชีวิตจำลองที่สอง คาร์ลอสใช้ชีวิตแบบคนรัสเซีย เขาเดินทางด้วยรถไฟ Trans-Siberian จากสเปนจากมอสโกถึงมองโกเลีย เขาเรียนรู้ว่าอย่าตัดสินคนจากหน้าตา คนรัสเซียดูมันโกรธแต่ถ้าพูดภาษารัสเซียนิดเดียว คนรัสเซียจะช่วยคุณเสมอ ชีวิตจำลองที่สาม คาร์ลอสใช้ชีวิตแบบคนเร่ร่อนคนมองโกเลีย เขาขี่ม้าข้ามประเทศ เขาเรียนรู้ว่าการเดินทางมีหลายวิธี ชีวิตจำลองที่สี่ คาร์ลอสใช้ชีวิตแบบคนจีน คาร์ลอสขี่จักรยานเหมือนคนจีนส่วนใหญ่ เขาเดินทางจากปักกิ่งถึงเซี่ยงไฮ้ด้วยจักรยาน การเดินทางนี้เหนื่อยมาก คาร์ลอสเรียนรู้ว่าการเตรียมตัวสำคัญมาก ชีวิตจำลองที่ห้า <coughs> คาร์ลอสใช้ชีวิตแบบคนป่า เขาเรียนรู้การอยู่รอดในธรรมชาติ เพื่อการเดินทางที่ยากขึ้น ชีวิตจำลองที่หก คาร์ลอสใช้ชีวิตแบบนักแสวงบุญที่ญี่ปุ่น เขาเดิน หนึ่งพันสองร้อย กิโล ใช้เวลา สี่สิบห้า วันบนเส้นทางแสวงบุญ แปดสิบแปด วัดในชิโกกุ เขาเรียนรู้ว่าถ้ามีความแข็งแรงมั่นคงและไม่ยอมแพ้ เขาจะทำทุกอย่างได้ ชีวิตจำลองที่เจ็ด คาร์ลอสขี่มา คาร์ลอสขี่มอเตอร์ไซค์บนเส้นทาง Pan American อันนี้เริ่มจากอเมริกาเหนือถึงอเมริกาใต้ เวลาคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณเปราะบางที่สุดบนถนนถนน คุณตายได้ทุกนาที เขาเรียนรู้ว่าเขาต้องอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงอนาคตหรืออดีต ชีวิตจำลองที่แปดคาร์ลอสใช้ชีวิตแบบจันสร้างบ้านจากวัสดุธรรมชาติที่ออสเตรีย เขาเรียนรู้ว่าถ้าคุณเขามีเวลาและประสบการณ์เพียงพอ เขาสร้างบ้านทุกอย่างด้วยด้วยตัวเอง แม้แต่จำบ้านของตัวเอง ชีวิตจำลองที่เก้าคาร์ลอสใช้ชีวิตแบบนกขมิ้นคำไหนคำเอ่อนนคำไหนนนนั่นเขาเขาเดินเข้าเลยกิโลใช้เวลา สามสิบเจ็ด วันบนเส้นทางคามิโนเดซันติอาโกในสเปน เขาเอ่อเขาไม่ใช้เงิน โดยไม่ใช้เงิน <coughs> เขาเรียนรู้ว่าเงินนั้นไม่จำเป็นสำหรับทุกสิ่งเงินเป็นแค่เครื่องมือที่ทำทุกอย่างง่ายขึ้นในปี สองพันยี่สิบ คาร์ลอสเลือกที่จะขี่มอเตอร์ไซค์บนเส้นทางสายไหม อันนี้จากมาจากเอ่อเริ่มจากสเปนถึงไซบีเรียที่รัสเซีย เขาเริ่มในเดือนมกราคม และ แต่ในเดือนมีนาคม เวลาเขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์โควิดก็ระบาด โอ้โห เฮ้ เขาเรียนรู้ว่าเขาบังคับทุกอย่างไม่ได้ แต่เขาปรับเปลี่ยนไปทุกกับทุกอย่างได้ โอเค คาร์ลอสบินมาเมืองไทย เพราะเขารู้ว่าเมืองไทย จะเป็นที่ที่สบายที่สุดถ้ามีล็อกดาวน์ ทุกประสบการณ์ทางเลือกและชีวิตจำลองทำให้เขาเป็นคาร์ลอสที่อยู่ตรงนี้ ตาน ผมเวลาผมมาเมืองไทย ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไร และผมเรียนรู้เรียนรู้ว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิตของคุณให้ช่วยคนอื่น ผมเริ่มเป็นอาสาสมัครที่บ้านลูกรัก ที่เป็นบ้านที่ช่วยเด็กๆที่ขอนแก่น ผมเริ่มสอนกีฬา ซ่อมมอเตอร์ไซค์และ ภาษาอังกฤษ ตอนแรกผมคิดว่าผมแค่สอนเด็กๆ แต่ เด็กๆทำให้ผมอยากพูดภาษา Thai ผมต้องขอบคุณประสบการณ์จากบ้านลูกรัก ทำให้ผมมีความมั่นใจ ใน การสอน ผมเริ่มสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆอนุบาลที่โรงเรียนอื่น และช่วยสอนภาษาสเปนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ช่วงนี้ผมเป็นคนขอนแก่น ผมมีอุบัติเหตุและผมต้องไป โรงพยาบาลศรีนครินทร์เมืองของขอนแก่นส่วนใหญ่ โหเพื่อรักษาเอ็นร้อยไหวของผม ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่มีทางเลือกที่ผิด เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องปกปิดอะไร เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น คุณคิดว่าผมเป็นแรงบันดาลใจของคุณได้ไหม เด็กๆพวกนี้เป็นแรงบันดาลใจของผม เออ โอเค ขอเสียงปรบมือ เด็กๆด้วยครับ ให้เด็กๆด้วย ขอบคุณครับ